ใครมากำแพงเพชรอย่าลืมแวะมาเที่ยวที่นี่นะคะ Farmrak Coffee เป็นคาเฟ่เล็กๆ น่ารักน่ารัก จะอยู่ติดกับตรอที่เขาใช้สำหรับตรวจสภาพรถ เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอกับเคาน์เตอร์ไว้สำหรับสั่งอาหารและเครื่องดื่มค่ะ ซึ่งทางร้านจะมีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ และภายในร้านจะมีมุมสวยๆให้เราเลือกถ่ายรูปได้เยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมุมนี้ทั้งสีและแสงสวยมากค่ะ หรือจะเป็นมุมนี้จะติดป้ายชื่อร้านด้วยนะคะ แนะนำมุมนี้อีกมุมหนึ่งค่ะ สวยเหมือนกันนะคะ เขาจะออกแนวสีพาสเทลค่ะ ซึ่งถ่ายรูปออกมาแล้วจะดูแบบว่านวลๆสวยๆ เลิศสุดคือมุมนี้นะคะ ทั้งแสงทั้งสี ถ่ายรูปออกมาสวยทุกคนค่ะ ของประดับภายในร้านก็จะออกแนววินเทจวินเทจหน่อยนึงค่ะ ซึ่งจะผสมผสานนะคะ มีทั้งแบบกล้องเก่าๆ วิดีโอเก่าๆ โทรศัพท์รุ่นเก่าๆ ตะเกียง ตุ๊กตา น่ารักน่ารัก แสงภายในร้านจะออกโทนอบอุ่นอบอุ่นนิดนึงค่ะ ถ่ายรูปออกมาสวยมาก ที่นั่งก็มีให้เลือกเยอะมากเช่นกันค่ะ กระเถิบไปอีกนิดนึงนะคะ มาดูของตกแต่งด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นวิทยุรุ่นเก่าๆ ซึ่งตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะคะ เป็นชุดลำโพง และนี่เลย เครื่องพิมพ์ดีดแบบธรรมดานะคะ ไม่ใช่ไฟฟ้า ตื่นตาตื่นใจมาก โทรศัพท์แบบหมุน หาไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้ พูดมาเยอะแล้วมาสั่งเครื่องดื่มทานกันดีกว่าค่ะ แก้วนี้คือลาเต้ปั่น หวานกลมกล่อมอร่อยมากค่ะ ตามด้วยเค้กค่ะ สายหวานๆอย่างเรา เค้กส้ม ส่วนอันนี้รสชาติไม่หวานมากนะคะ อร่อยค่ะ สำหรับคุณผู้ชายแน่นอนค่ะ สายเข้มก็ต้องอเมริกาโน่เย็นไม่หวาน ส่วนนี้ก็จะเป็นเมนูเครื่องดื่มและขนมหวานของทางร้านนะคะ ซึ่งราคาไม่แรงเลยค่ะ ทุกคนไปทานได้นะคะ รสชาติอร่อยด้วยค่ะ ตอนนี้ก็อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูบรรยากาศที่นั่งด้านนอกกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ จะอยู่ด้านข้างของทางร้านค่ะ ที่นั่งก็มีให้เลือกเยอะนะคะ แต่ว่าแนะนำให้มาตอนเย็นๆนะคะ ช่วงกลางวันอาจจะร้อนไปนิดนึงค่ะ แต่ทางร้านก็มีพัดลมบริการให้นะคะ ด้านนอกก็ถ่ายรูปสวยค่ะ